สวัสดีค่ะ พบกับ NaNa Jittang Channel นะคะ วันนี้ก็นำแผนที่แบบแปลนบ้านมาให้ดูให้ชมกันนะคะ ตามคำเรียกร้องนะคะ มีทักแชทเข้ามาขอกันหลายท่านมากนะคะ ก็ให้คุณผู้ชมได้ดูนะคะ อันนี้เป็นแผนที่ที่ได้มาจากอบตนะคะ ในราคา หนึ่งหมื่นหกพัน บาทถ้วนค่ะ ตอนนี้เป็นแผนที่ที่ก่อสร้างนะคะ จะเป็น ก้นแคบแล้วก็หน้าบานนะคะ ท่านผู้ชม แบบแปลนต่อมานะคะ ตรงนี้เป็นแบบแปลนของพื้นนะคะ พื้นห้องนะคะ ห้องเช่า แปดห้องนะคะ แบบแปลนของพื้นนะคะ ก็จะพยายามถ่ายให้เห็นนะคะ ซูมอินซูมเอาท์ แผ่นที่สามก็เป็นแปลนของหลังคานะคะ หลังคาห้องเช่าแปดห้องนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ ตรงนี้จะเป็น ก็เขียนว่ารูปด้านหนึ่งก็คือ เป็นด้านหน้าของห้องเช่านะคะ ซูมให้ดูรายละเอียดนะคะ แบบแปลนด้านหน้านะคะ ด้านหน้าห้องเช่านะคะห้องริมนะคะ
ด้านข้าง
ด้านหน้า ซูมให้เห็นชัดเจนอีกขึ้นหนึ่งนะคะแบบแปลนนะคะ หวังว่าจะได้ประโยชน์นะคะ คุณผู้ชมที่ขอมานะคะ ค่ะ ก็มาถึงแผ่นที่หกแล้วนะคะ แบบแปลนแผ่นที่หกนะคะ เป็นด้านหลังของห้องเช่าแปดห้องนะคะ ด้านหลังนะคะ ท่านผู้ชม ดูนะคะ หลังสุดนะคะ ท่านผู้ชมดูนะคะโอเค จะมองเห็นไหมคะ เราก็ไม่ได้เก่งอะไรนะคะ พยายามให้คุณผู้ชมได้เห็นมากที่สุดนะคะ อันนี้แบบเป็นด้านด้านข้างนะคะ ด้านห้องหลังสุดนะเลยค่ะ โอเค อันนี้จะเป็นแบบแปลน เขาเขียนว่ารูปตัด เอ เอ เอ่อ คงจะเป็นรูปรูปแบบภายในห้องนอนนะคะ อันนี้เป็นรูปของหน้าต่างนะคะ รูปแบบของประตูหน้าต่างนะคะ รูปแบบของห้องน้ำ รูปแบบห้องน้ำนะคะ จะใช้เวลานานอีกไหม อันนี้ เดี๋ยวนะเปิดผิดไหม อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของโครงสร้างนะคะ รากฐานตอหม้อนะคะ อันนี้เป็นโครงสร้างพื้นฐานนะคะ โครงสร้างพื้น ค่ะ ท่านผู้ชมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมนะ ไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับท่านที่ขอแปลนมานะคะ ก็พอจะแบ่งปันกันได้ประมาณนี้นะคะ แปลนอันนี้ ขอที่อบต.เลยนะคะ คือคือขอให้เขาเขียนให้เลยค่ะ แล้วก็ให้เขาเซ็นให้ด้วย ให้เขาหาสถาปนิกเซ็นให้ด้วยนะคะ ราคา หมื่นหกพัน นะคะท่านผู้ชม ถ้าเกิดว่ามีประโยชน์ก็ขอบคุณมากเลยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดู คลิปต่างๆ ความผิดพลาดของงานห้องเช่าแปดห้องกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เผื่อจะเป็นประโยชน์ต่อคนที่กำลังคิดที่จะสร้างห้องเช่าอยู่นะคะ มันมี มันมีปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ แต่ถ้าเรารู้ก่อนก็สามารถหลบเลี่ยงได้นะคะ คุณผู้ชมคะ ถ้า คุณผู้ชมมีคำถามนะคะ หรือว่าต้องการแบบแปลนเพิ่มเติมนะคะ ทักแชทกันเข้ามาได้เลยนะคะ ยินดีตอบคำถามทุกคำถามเลยนะคะ ถ้าหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง NaNa Jittang Channel ด้วยนะคะ ท่านผู้ชม คราวหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกัน คลิปต่อไปนะคะ เป็นเรื่องของความผิดพลาด กับปัญหาที่เราพบเจอในการก่อสร้างห้องเช่าแปดห้องทั้งหมดนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ